นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ประกาศลาออกต้องการแสดงความรับผิดชอบหรือเป็นเพียงกลยุทธ์การเมือง ผู้นำสหรัฐแวะฟิลิปปินส์ก่อนปิดฉากเยือนเอเชียพร้อมทำข้อตกลงที่จะกลับมายิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้อีกครั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับ กับคุณสุภาพชายบุตรจันทร์และผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์ครับ
ครับ
ครับผมเรื่องราวอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรือโดยสารอับปางนะครับ
ครับ
ที่นอกชายฝั่งประเทศเกาหลีใต้นี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในความสนใจของผู้คนนะครับ
ครับ
แม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะผ่านมาจะครบ สอง สัปดาห์เต็มแล้วก็ตามนะครับ เนื่องจากว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกประมาณเขาว่ากันว่าต้องมีเป็นร้อยศพเลยนะครับ
ครับ
ที่ยังไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้
ครับแม้ว่านักประดาน้ำและก็หน่วยกู้ชีวิตนะครับก็คงจะไม่มีใครที่จะรอดชีวิตแล้วล่ะตามข่าวแจ้งว่าอย่างนั้นแต่ว่ายังลงไปพยายามที่จะไปหาผู้สูญหายแต่ว่าข่าวภาพที่ปรากฏในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ผู้ที่ลงไปกู้ชีวิตนะครับก็ยังหมายความว่าเห็นสภาพศพของผู้เสียชีวิตแล้ว
อืมใช่ครับ
บางส่วนนะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำขึ้นมาสู่ภาคพื้นได้
ครับ ครับ นักประดาน้ำที่ลงไปเขาบอกว่าภาพที่เห็นนี้สะเทือนใจมากๆนะครับ
ครับ
ห้องบางห้องเนี่ยแออัดเต็มไปด้วยร่างของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ที่ที่พยายามหลบเข้าไปอยู่ภายในห้องเนี่ยแออัดกันห้องเดียวกันเลยนะครับ บางห้องเนี่ยจุคนได้
ครับ
ยี่สิบสามสิบ คนเอง แต่ปรากฏว่ามีศพเนี่ยออกันอยู่นี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ศพเลยทีเดียว
ครับตัวเลขล่าสุดของการค้นหาผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยดูเหมือนว่าจะเพิ่มยอดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ล่าสุดนี่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ
ครับ
ก็ยังต้องค้นหากันต่อไปนั่นเอง แต่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเป็นที่สนใจเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าวันอาทิตย์เมื่อวานนี้เองนะครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับ แกชื่อว่าชุนฮองวอนนะครับ ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับโดยให้เหตุผลว่าเพื่อรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ตัวเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นภาระที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยดูแย่ในสายตาของชาวเกาหลีใต้ด้วย
ครับ
นะครับ
การลาออกของนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ในครั้งนี้นะครับดูเหมือนว่าแทนที่จะทำให้นะครับเหตุการณ์ มันดูดี แต่ว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าหนึ่งเป็นการลาออกที่ช้าไปหรือไม่
อืมครับ อืมเกือบสองสัปดาห์ครับ
ครับผมสองนะฮะเป็นการลาออกที่บอกว่าเนี่ยอาจจะทำให้สถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งเกาหลีใต้เองเนี่ยก็กำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นภายในสองเดือนข้างหน้านี้
ครับผม
นะครับจะทำให้ดีขึ้นหรือไม่และก็สามนะครับผลการสำรวจความนิยมของปาร์คกึนเฮ
ครับ อืมประธานาธิบดีครับ
นะครับ ครับผมของเกาหลีใต้ดูเหมือนว่าเนี่ยย่ำแย่ลงกว่ากว่าเก่า
ตกต่ำอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางนางสาวปาร์คกึนเฮก็บอกว่าจริงๆอ่ะได้รับเรื่องแล้วเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมเซอร์ไพรส์จังเลยอยู่ดีๆก็มาลาออกนะครับแล้วก็เวลาก็ผ่านมาเกือบสองอาทิตย์แต่นางสาวปาร์คกึนเฮก็บอกว่าได้รับเรื่องนานแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ยอมอนุมัตินะครับคืออยากให้เหตุการณ์เรืออับปางเนี่ย
ครับ ครับ
ผ่านพ้นไปซะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะลาออกอะไรยังไงนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาอย่างที่คุณสุภาพชายบอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนักข่าวบ้างอาจารย์สอนวิชารัฐศาสตร์บ้างนะครับเขาก็ออกมาวิเคราะห์กันนะครับว่านาย
ครับ
CHUNG HONG WON คนนี้เนี่ยจะเป็นแพะหรือเปล่านะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือสถานการณ์ของรัฐบาลในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากนะครับแล้วก็โดนซ้ำเติมด้วยอุบัติเหตุเรืออับปางอีกไหนจะมาเกิดการเลือกเอ่อจะมีการเลือกตั้งอีกภายในเดือนมิถุนายนตอนนี้คะแนนเสียงความนิยมของรัฐบาลนี้ต้องบอกว่าตกต่ำที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เลยจะต้องจำเป็นจะต้องหาแพะคนหนึ่งแหละมาจัดการนะครับก็คือหวยก็ไปตกอยู่ที่นาย
ครับ ครับ
CHUNG HONG WON คนนี้นี่เองนะครับบอกว่าเฮ้ยลาออกไปก่อนเถอะนะ
ครับ
<laughs> อย่างน้อยๆกู้หน้าของรัฐบาลหน่อยเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยถ้าพรรครัฐบาลแพ้นี่โอ้จะแย่กว่านี้นะครับไปกันใหญ่
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้ที่ได้ยื่นความจำนงจะลาออกแต่ว่าทางผู้นำสูงสุดนะฮะนางสาวปาร์คกึนเฮเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่อนุมัติ
ครับผม
แต่ว่าพรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามของนายกรัฐมนตรีของเกาหลีใต้
อืม
ดูเหมือนว่าจะสาปส่งคือภาษาการเมืองบ้านเราเรียกว่าสาปส่งเลย
อืม ครับ
นะครับว่า ลาออกไป ออกไปซะอะไรทำนองนั้นแต่ว่าในภาพรวมของการเลือกตั้งการที่จะมีการหาเสียงเลือกตั้งในเที่ยวนี้เนี่ยอย่างที่คุณอิทธิเดชว่านะครับอาจจะเป็นการหาแพะตัวสำคัญ
อืม อืมครับ อืมครับ
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็หาคนรับผิดชอบด้วยก็ได้
ครับผม ครับผมแล้วว่ากันว่าอาจจะไม่มีแพะตัวเดียวนะครับเพราะว่าสถานการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่าหนักหนาเหลือเกินนะครับอาจจะต้องมีรัฐรัฐมนตรีอีกหลายๆท่านเนี่ยทยอยลาออกตามไปด้วยนะครับเพราะว่าโดนโจมตีอย่างหนักเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเอานายกออกไปก่อนแต่ตัวประธานาธิบดีบอกฉันขออยู่ก่อนนะครับเพื่อบริหารประเทศนั่นเองนะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับ
ครับ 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 ครับ
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามองในแง่ร้ายจนเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยตามธรรมชาติตามนิสัยของคนเกาหลีใต้หรือแม้แต่ญี่ปุ่นเองนะครับเขาจะมีการ
ครับครับ ครับ
มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับถ้าตัวเองกระทำผิดหรือว่าคนรอบข้างกระทำผิดเนี่ยเขาจะออกมายืดอกรับผิดชอบเลยนะครับอย่างเมื่อห้าปีที่แล้วถ้ายังจำกันได้นะครับนายโนมูเฮียนนะครับอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะครับคนในครอบครัวของเขานี่ถูก
ครับ
จับนะครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาไปรับสินบนปรากฏว่าคุณโนมูเฮียนคนนี้นะครับ หมดวาระไปแล้วล่ะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ก็เดินทางกลับบ้านเกิดนะครับปรากฏว่าแกเนี่ยไปกระโดดหน้าผาตายนะครับเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่ก็คือแสดงให้เห็นนะครับว่าคนเกาหลีใต้แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาหยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วถ้าเกิดว่าผิดจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีหน้าที่จะอยู่สู้กับผู้คนอีกต่อไป
ไม่ต้องมาทวงถามไม่ต้องมาถามถึงนะครับเพราะว่ามีความไวต่อความรู้สึกมาก
นะครับ ครับผม ครับ
ว่าอย่างนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศ
อ่า
ที่อยู่ในแถบนี้นะครับ
<laughs> ครับผมก็ว่ากันไป <laughs> นะครับตอนนี้พรรคแซนูริ
ครับ
นะครับของนางสาวปาร์คกึนเฮในตอนนี้ต้องบอกว่าตกที่นั่งลำบากเหลือเกินนะครับคะแนนเสียงหดหายไปเรื่อยๆแล้วเดือนมิถุนายนนี้ถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นเช่นสกสขอะไรพวกนี้นะครับแต่เขาบอกว่านี่แหละคือฐานเสียงอันสำคัญเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวบ่งชี้ด้วยว่าในการเลือกตั้งครั้งใหญ่สมัยหน้าเนี่ย พรรคแซนูริเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้ถ้าเกิดพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
นะครับ
ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยผู้นำสูงสุดจะมีการอนุมัติไหมครับใบลาออก
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอนุมัติตามคำขอนะครับถ้าเหตุผลเพียงพอนะครับ
ครับ แต่ว่าเท่าที่ดูล่าสุดเนี่ยปาร์คกึนเฮอยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยรับผิดชอบเกี่ยวกับการค้นหาผู้สูญหายในเรือที่ที่ล่มก่อนไม่ใช่เหรอครับ
นั่นนะครับคือหลายคนเนี่ยเขาก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกเนี่ยไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบเลยแม้แต่คนเดียวนะครับจู่ๆก็เปี้ยงออกมาเลยเอ๊ะขอลาออก
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นอย่างนี้ในขณะที่นักวิเคราะห์นะครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เตือนนะครับพรรคฝ่ายค้านบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นการเมืองเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสูญเสียแล้วก็ความรู้สึกของคนทั้งประเทศนะครับถ้าคุณเอาเรื่องนี้เนี่ยมาโจมตีโจมตีเพื่อหาเสียงให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นหอกอันนี้แหละครับจะกลับมาทิ่มแทงตัวเอง
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตอนสมัยที่พรรคฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเกาหลีใต้ก็เคยประสบภัยพิบัติในลักษณะที่คล้ายๆกันมีคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
ครับ
ก็ทุกอย่างเขาก็ไม่มีใครเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นประเด็นแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยพรรคฝ่ายค้านพยายามเหลือเกินจะโจมตีเรื่องนี้
ครับ
นะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะไปติดตามภารกิจการเดินทางเยือนหลายประเทศในเอเชียของประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับวันนี้ล่าสุดเดินทางถึงกรุงมะนิลาของประเทศฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่ครับ